ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญไหว้ครูของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับเหรียญไหว้ครูเหรียญนี้ น่าจะสร้างอยู่ราวๆปีพศ 2550 หรือราวๆปีพศ 2551 ได้ครับ เป็นเหรียญไหว้ครูของวัดบางพระอีกรุ่นหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมสูงครับ ในงานไหว้ครูของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาจะมากันเต็มหมด ที่ลานวัดเลยครับ ต่างคนต่างมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยห้อยติดตัวกันมาครับบางท่านเนี่ย ใส่เสื้อยันมาเลยครับ บางท่านเนี่ยห้อยหน้าผากเสือ ตะกรุดหนังเสือ พระเครื่องของหลวงพ่อเปิ่นต่างๆเนี่ยห้อยกันมาเต็มไปหมดครับ เพื่อมาระลึกถึง คุณครูบาอาจารย์ครับ ต่างคนต่างมีของดีๆติดตัวมาครับ วันนี้ผมก็เลยเอา เหรียญไหว้ครูของหลวงพ่อเปิ่น อุ้มเศียรพ่อแก่เอามาให้ชมแลกสารครับ รวมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ครับ ก็จะเป็น รูปของหลวงพ่อเปิ่นเป็นเหรียญปั๊มนะครับ กำลังอุ้มเศียรพ่อแก่อยู่ครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเสือตีนโตเนื้อตะกั่วครับ สำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญไหว้ครูของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย รุ่นนี้จะสร้างไม่ทันหลวงพ่อเปิ่นปลุกเสกนะครับ แล้วก็เสือตีนโตด้านล่างอีกครับก็ไม่ทัน หลวงพ่อเปิ่นปลุกเสกครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรูปปลาตะเพียนอยู่ครับ ปลาตะเพียนเนี่ยก็จะดีในด้านทาง ค้าขายและก็โชคลาภดีครับ ด้านล่างนี่จะเป็นเสือตีนโตครับซึ่งเป็นเสือมหาอำนาจ แคล้วคลาดคงกระพันครับ ครับ เอามาร่วม พูดคุยกันครับ ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคล ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระไปครับ ครับ เหรียญนี้อยู่ในกรอบพลาสติกอาจจะดูยากหน่อยครับเนื่องจากแสงอาจจะสะท้อนบ้างครับ ครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นเสือตีนโตเสือมหาอำนาจของวัดบางพระครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างไม่ทัน หลวงพ่อเปิ่นปลุกเสกนะครับ ส่วนเสือตีนโตก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับ ครับ ด้านหลังเหรียญครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอา เหรียญไหว้ครูของหลวงพ่อเปิ่นอุ้มเศียรพ่อแก่เอามาให้ชมและศึกษาร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ